สวัสดีครับ มีคนที่มีโรคหัวใจนะครับ โรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke นะครับ เคยผ่าตัดบายพาสหรือเคยมีการสวนหัวใจแล้วก็ใส่สเตนต์ที่เส้นเลือดหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็มีความสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย เราจะทำให้ตัวโรคพวกนี้มันกำเริบหรือเปล่านะครับ เกิดอันตรายอะไรขึ้นมาได้ไหม บางคนก็ไปเคยได้ยินคนบอกว่า เออ ถ้าเป็นแล้วก็อย่าไปฉีดนะ เพราะฉีดแล้วเดี๋ยวโรคหัวใจจะกำเริบได้ แล้วก็อันตรายนะครับ แล้วก็บางคนก็เห็นว่า เออ เนี่ย คนที่ไปฉีดบ้านข้างเคียง หรือว่าคนรู้จักไปฉีดแล้วมีปัญหาขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเอามาชี้แจงนานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะเอางานวิจัยชิ้นหนึ่งมาให้ท่านรับฟังนะครับ แล้วผมก็จะแปะลิงก์งานวิจัยชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คนไข้ที่มีโรคหัวใจอยู่เดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นผิดปกตินะครับ หรือว่าเคยมีกล้ามเนื้อหัวใจเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะฮะ หรือว่าคนที่มีโรคหลอดเลือดสมองนะครับ โรคหลอดเลือดส่วนปลายที่มีการอักเสบบ่อยๆ มีไขมันอุดตันนะครับ กลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นกลุ่มที่เวลาติดโควิดขึ้นมาเนี่ย อาการมักจะหนักกว่าเขาเพื่อนนะครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิต หรือการมีผลข้างเคียงต่างๆ เรื้อรังได้แม้ว่าจะหายจากตัวโควิดแล้วก็ตามนะครับ จึงเป็นที่มาของคำประกาศและความแนะนำนะครับของทาง American Heart Association ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ระดับโลกนะครับ ว่าคนกลุ่มนี้ควรจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับการฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ แต่เนื่องจากว่าก็มีรายงานอีกกลุ่มหนึ่งออกมาบอกว่า เอ้ย เนี่ยเราเห็นในข่าวเห็นคนบอกมาหรือว่าคนรู้จักนี่มีปัญหาทางด้านโรคหัวใจนะครับ บอกว่าเออเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วก็เป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของว่าเออทำไมเราจะต้องมาทำการตรวจสอบว่ามันเป็นเรื่องจริงแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางครั้งประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับ บังเอิญถ้าสมมุติไปอยู่ในถิ่นที่มีแต่ข่าวไม่ดีเกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับ เพื่อนส่งไลน์มา ส่งเว็บไซต์ ส่งอีเมล ส่งเป็นวิดีโออะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกับคนเสียชีวิตที่มีความเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีน แต่ว่าพอมันฟังบ่อยๆเข้าเนี่ยนะครับ ก็มีความกังวลแล้วก็ทำให้ไม่ไปฉีด ทำให้คนกลุ่มนี้เสียโอกาสนะครับ งานวิจัยของวันนี้ที่จะเอามาอ่านให้ฟังก็เป็นงานวิจัยของที่ฮ่องกงนะครับ ก็ฮ่องกงเนี่ยเขามีคนที่ต้องการจะตอบคำถามนี้นะครับ โดยเขาไปหาคนที่อายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยงสูงนะครับต่อการเป็นโรคหัวใจ หมายความว่าเคยมีวินิจฉัยมาก่อนนะครับ ว่าคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด มีโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ มีโรคหลอดเลือดส่วนปลายอุดตันนะฮะ หรือว่ามีโรคหลอดเลือดสมอง เคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาก่อนนะครับ เคยผ่าตัดบายพาสหัวใจ หรือว่าเคยที่จำเป็นจะต้องสวนหัวใจแล้วก็ใส่สเตนต์เข้าไปนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ตรงใจกับทุกๆคนที่กำลังสงสัยอยู่ เขาก็เอากลุ่มนี้ทั้งหมดมาศึกษาดูเลยว่าเออมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ โดยจำนวนที่เขารวบรวมมาได้ทั้งหมดนะครับ มีประมาณสัก สองแสนสามหมื่น คนนะครับที่มีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆที่ผมบอกไปนะครับเขาเอาข้อมูลตัวนี้มาจากไหนนะครับก็เป็นข้อมูลของทางโรงพยาบาลที่ฮ่องกงทั้งหมดนะครับโดยครอบคลุมประชากรที่มีความเสี่ยงแบบนี้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับอาจจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่สามารถเก็บข้อมูลได้พวกนั้นก็จะเป็นพวกที่ได้รับวัคซีนหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงต่างๆอยู่ในคลินิกธรรมดาทั่วไปซึ่งเป็นของเอกชนนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ไม่สามารถเข้าไปเก็บตัวอย่างได้อย่างไรก็ตามผมคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนี่ยถือว่ามันเพียงพอแล้วนะครับที่จะให้ข้อสรุปอะไรบางอย่างนะครับ โดยเขาก็ดูคนที่อายุ สิบหก ขึ้นไปที่มีโรคแบบนี้นะครับ โดยนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า เอ่อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจนถึงช่วงเดือน เอ่อ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในช่วงเนี้ยนะฮะดูว่ามีคนที่ฉีดวัคซีน ในกลุ่มนี้กี่คนนะครับ อ่าทีนี้ ในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ มีการฉีดวัคซีนที่เป็นหลักๆของเขาก็คือวัคซีนไฟเซอร์และวัคซีนซีโนแวคนะครับอันนี้เป็นวัคซีนสองตัวที่เป็นหลักของฮ่องกงดังนั้นเขาเลยศึกษาในสองตัวนี้นะครับโดยวัคซีนสองตัวที่ฉีดนะครับก็จะมีการฉีดที่แตกต่างกันวัคซีนไฟเซอร์เรารู้อยู่แล้วว่าเข็มหนึ่งกับเข็มสองห่างกันยี่สิบเอ็ดวันส่วนถ้าเป็นซีโนแวคเนี่ยจะเป็นยี่สิบแปดวันนะครับของทางฮ่องกงนะครับแล้วเขาก็จะดูว่าหลังจากเข็มที่หนึ่งเนี่ยเฝ้ารอดูไปเลยนะครับหลังจากนั้น สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันว่ามันจะมีปัญหาทางด้านหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองอะไรกำเริบขึ้นมาหรือเปล่านะครับเช่นว่าเป็นสโตรกมีอัมพฤกษ์นะฮะอัมพาตหรือว่ามีโรคหลอดเลือดหัวใจกำเริบนะครับต่างๆในระยะเวลาที่เขากำหนดไหมหลังจากเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองของทั้งไฟเซอร์และซีโนแวคนะครับที่ฮ่องกงนะครับ สิ่งที่เขาเจอนะครับในบรรดาคนไข้ที่มีความเสี่ยงทั้งหมดที่เขาติดตามไป สองแสนสามหมื่น เคสเนี่ยนะครับ มีประมาณสัก แปดพัน เคสที่เกิดเรื่องขึ้นมานะครับอ่าเกิดเรื่องขึ้นมาประมาณ แปดพัน เคสนะครับอันนี้ก็คือนับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมดนะครับแต่ไอ้ แปดพัน เคสเนี่ยนะครับ แบ่งเป็นดังนี้นะครับ อยู่ส่วนมากนะครับ หกพัน กว่าเคสเป็นเคสที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะฮะ หกพัน กว่าเคสนะครับ แล้วที่เหลืออีกประมาณ สองพัน นะครับ ประมาณสักพันกว่าเคสเนี่ยจะเป็นจากตัวซีโนแวคอีก หกร้อย เจ็ดร้อย เคสจะเป็นจากของไฟเซอร์นะครับ อ่าแล้วเขาก็ไปดูเปรียบเทียบกันเลยว่าคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนหรือเปล่าในคนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วตั้งแต่ต้นคือมีโรคหลอดเลือดปัญหาอยู่แล้วนะครับเป็นหัวเป็นโรคหัวใจโรคสมองอยู่แล้วนะครับเขาพบว่ามันไม่แตกต่างกันเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นเข็มที่หนึ่งหรือเข็มที่สองไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของซีโนแวคหรือเป็นวัคซีนของไฟเซอร์นะครับ ฉีดไปแล้วไม่ว่าเข็มหนึ่งเข็มสอง ก็ไม่ได้ทำให้มีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดส่วนปลายโรคหลอดเลือดสมองอะไรก็แล้วแต่แตกต่างไปจากกลุ่มที่ไม่ฉีดแต่อย่างใดนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับอ่าแล้วถามว่า สองแสน กว่าคนเนี่ยนะครับที่เขาดูมาทั้งหมดเนี่ยมีคนฉีดวัคซีนทั้งหมดกี่คนนะครับ ในฮ่องกงเนี่ยเขาเจอว่า สองแสน กว่าคนนับจำนวนตั้งแต่ช่วงเริ่มศึกษาจนถึงสิ้นสุดการศึกษาก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีประมาณสักครึ่งหนึ่งก็คือแสนกว่าคนนะครับที่ฉีดวัคซีนนะครับแสนกว่าคนที่ฉีดวัคซีนนะ อีกแสนคนคือไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้เจอว่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ อันเนี้ยมันเลยเป็นข้อที่ยืนยันได้ชัดเจนอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราเจอเราได้ฟังทางไลน์ทางข้อมูลที่ส่งมาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือวิดีโอหรือคนพูดจากต่างๆว่าเออเราเจอเคสอย่างง้นอย่างนี้ทางเห็นไหมเราฉีดแล้วก็เป็นโรคหัวใจคนนั้นเป็นหัวใจกำเริบคนนี้เป็นหลอดเลือดมีลิ่มเลือดอุดตันคนนี้ฉีดแล้วเป็นอ่อนแรงไปข้างหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์ไปเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านไปอยู่ในดงของข้อมูลที่ เป็นข้อมูลร้ายๆอย่างเดียวนะครับก็เหมือนถ้าเราไปนั่งอยู่แล้วก็มีคนพูดกรอกหูเราทุกวันว่าเออเนี่ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะครับ เราไม่เชื่อเราก็กลายเป็นเชื่อไปจนได้นะครับแต่ถ้าเรามามองดูข้อมูลทั้งหมดนะฮะเป็นข้อมูลแบบ ใหญ่ๆรวมทั้งหมดนะครับเราก็จะเห็นถึงข้อความเป็นจริงนะครับ อ่าเนี่ยก็คือข้อความเป็นจริงที่เราเห็นถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านก็สามารถไปเปิดอ่านข้อมูลที่ถูกตีพิมพ์นี้ได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็จะมีข้อมูลเป็นเว็บไซต์ลิงก์ไว้ให้ท่านไปดูเองนะครับส่วนท่านซึ่งเห็นตรงกันข้ามนะครับผมก็ไม่ได้ห้ามท่านที่เห็นตรงกันข้ามนะครับเพียงแต่ว่า ฝั่งของท่านเนี่ยมันบังเอิญไม่มีข้อมูลอะไรที่ออกมาตีพิมพ์ให้ผมเอามาอ่านนี่ไงครับนะดังนั้นถ้ามันไม่มีข้อมูลที่ออกมาตีพิมพ์เนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้นะครับก็จะต้องเชื่อถือข้อมูลที่ออกมาตีพิมพ์แล้วก็ มีประจักษ์พยานให้เห็นชัดเจนอย่างนี้ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคของข้อมูลเราก็ต้องเชื่อตรงนี้นะครับดังนั้นโดยสรุปจากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับทำในคนไข้ที่มีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะครับโรคหลอดเลือดส่วนปลายแต่เดิมอยู่แล้วประมาณสัก สองแสนสามหมื่น เคสที่ฮ่องกงนะครับโดยแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งคือฉีดวัคซีนอีกครึ่งหนึ่งคือไม่ได้ฉีดนะครับพบว่ามีทั้งหมดเนี่ย แปดพัน กว่าคนซึ่งเกิดปัญหาขึ้นมานะครับโดย แปดพัน กว่าคนนี้ หกพัน กว่าคนเป็นคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนทั้งสิ้นนะครับเกิดโรคหัวใจกำเริบนะครับส่วนอีกพันกว่าคนเป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีนนะครับแล้ว เมื่อดูสถิติสองอย่างนี้รวมกันแล้ว พบว่าไม่มีความสำคัญทางสถิติแต่อย่างใด ไม่ได้แปลว่าการเกิดโรคหัวใจหลังจากการฉีดวัคซีนมันเป็นผลจากการฉีดวัคซีนนะครับ เพราะว่ามันต้องไปเทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเกิดเรื่องขึ้นมา ในที่นี้คือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเกิดเรื่องขึ้นมามีประมาณ หกพัน กว่าคนนะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนถูกไหมครับ มันเกิดของมันเองนะครับเราจะไปโทษวัคซีนก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนจริงๆนะครับงั้นโดยปัจจุบันนี้ก็เลยเชื่อว่าโอเคเรามีข้อมูลความปลอดภัยค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคนที่มีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือโรคหลอดเลือดส่วนปลายนะครับแต่ก่อนอยู่แล้วสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ด้วยความปลอดภัยแล้วที่สำคัญคือมันป้องกันปัญหาที่จะเกิดอาการหนักจากตัวโควิดได้นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าคนไข้เหล่านี้เวลาที่เกิดโควิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรครุนแรงมันสูงกว่าคนทั่วไปนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ